The Makers are still not responding. Defenses.
มีบางสิ่งที่ผู้เล่นคาดหวังจะได้เห็นเสมอในเกม Doom ภาคหลัก ไม่ว่าจะเป็นความดุดัน ความโหดเหี้ยม แอคชั่นที่ไม่หยุดพัก ทั้งหมดนี้ล้อมรวมกันเพื่อรับใช้ Power Fantasy สูงสุดของการสวมบทบาท เป็นเครื่องจักรสังหารปีศาจที่ไม่มีใครหยุดยั้ง ซีรีส์ Doom เคยผ่านการเปลี่ยนแปลงรูปแบบมาแล้วหลายยุค ตั้งแต่ยุคเรโทรที่นิยามแนว fps ไปจนถึงเวอร์ชันสมัยใหม่ในปัจจุบัน แต่แทบไม่เคยละทิ้งเสาหลักเหล่านี้เลย และในภาคล่าสุดทาง id Software ก็พยายามนำเสนอรสชาติใหม่ของ Doom อีกครั้ง ซึ่งเป็นอีกแนวทางที่แตกต่าง ก็มาดูกันว่าจะยังคงรักษาแก่นแท้ของ Doom ที่ดิบเถื่อน และทรงพลังที่ตอกย้ำความยิ่งใหญ่ของแฟรนไชส์นี้ได้อยู่หรือเปล่า ใน Doom: The Dark Ages Review
He's not one of us.
Our enemy is divided.
ตามที่ชื่อบอก The Dark Ages คือการพาผู้เล่นย้อนกลับไปช่วงเวลาที่เก่ากว่าไทม์ไลน์ของซีรีส์ โดยทำหน้าที่เป็นภาคก่อนของ Doom ปี สองพันสิบหก และภาค Eternal ตัวเกมเล่าเรื่องราวของ Doom Slayer ในสงครามระหว่างอาณาจักรมนุษย์ และกองกำลังจากนรก รวมถึงการต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กับเหล่านักรบชั้นยอดที่รู้จักกันในนาม Night Sentinels แม้ Doom จะไม่เคยเป็นซีรีส์ที่ให้ความสำคัญกับการเล่าเรื่องเป็นหลัก แต่หลังจากผ่านยุคใหม่ก็เริ่มขยายบทบาทของเนื้อเรื่องและตำนานให้เด่นชัดขึ้น ซึ่ง The Dark Ages ก็ผลักดันเรื่องราวขึ้นมาอยู่แถวหน้ามากกว่าที่เคยเป็น
That much power in Hell's hands. None of us would survive.
แน่นอนว่านี่ยังคงเป็นเกม Doom อยู่ หมายความว่า gameplay และ Combat ยังคงเป็นหัวใจหลักของประสบการณ์ แต่ตามที่ id Software เคยสัญญาไว้ The Dark Ages เสริมโครงสร้างเดิมด้วยแนวทางการเล่าเรื่องแบบใหม่ ที่ดึงเนื้อหาออกมาจากหน้า Codex แล้วนำเสนอผ่านฉาก cutscene โดยตรง ผู้เล่นจะได้พบกับ cutscene จำนวนมาก บางฉากมีความยาวพอสมควร พร้อมกับบทสนทนา การอธิบายเนื้อเรื่อง การเปิดเผยปมสำคัญ และโอกาสให้เกมได้โชว์ศักยภาพ ด้านการกำกับ และ cinematic อย่างเต็มที่
I can never rule as king, so long as you are the only one they fear.
ท้ายที่สุดแล้วความชอบหรือไม่ชอบในเนื้อเรื่องของ Doom The Dark Ages จะขึ้นอยู่กับว่าคุณอินกับ lore ของซีรีส์นี้มากแค่ไหน หากคุณไม่เคยสนใจเนื้อเรื่องของ Doom หรือเป็นผู้เล่นหน้าใหม่ เรื่องราวในภาคนี้ก็อาจจะไม่ได้สร้างผลกระทบอะไรมากนัก แต่สำหรับคนที่ติดตามและสนใจตำนานของ Doom แนวทางการเล่าเรื่องที่ตรงไปตรงมาและชัดเจนขึ้นนี้ ก็จะให้ความรู้สึกสดใหม่และช่วยเติมเต็มโลกของ Doom ได้อย่างมีพลัง โดยเฉพาะการขยายตำนานและเสริมความยิ่งใหญ่ให้กับตัว Doom Slayer เอง ในด้านการสำรวจและความก้าวหน้าเกมขยับออกจากโครงสร้างเส้นตรงแบบเดิม ไปสู่พื้นที่ขนาดใหญ่ที่เปิดให้สำรวจมากขึ้น เต็มไปด้วยความลับของสะสม และทรัพยากรเสริม แม้ความสนุกในการสำรวจจะมาจาก combat ที่ยอดเยี่ยมเป็นหลักมากกว่ากิจกรรมตัวพื้นที่เอง แต่ก็ยังให้แรงจูงใจในการออกนอกเส้นทางหลักอยู่เสมอ ระบบอัปเกรดมีคุณค่าและสัมผัสได้จริง เพียงแต่ยังรู้สึกตรงไปตรงมาเกินไป และอาจจะต้องการความลึกที่มากกว่านี้ แม้เรื่องราวจะถูกยกขึ้นมาอยู่ในสปอตไลท์มากกว่าที่เคย แต่สุดท้ายแล้ว Doom ก็คือ Doom และการต่อสู้ก็ยังคงเป็นแก่นหลัก อย่างไรก็ตามจังหวะของ gameplay ได้ถูกเปลี่ยนไปอย่างชัดเจน หลังจากความรวดเร็วสุดขีดของ Doom Eternal ใน The Dark Ages จะเลือกใช้แนวทางที่หนักแน่นและเป็นระบบมากขึ้น ปรัชญากระโดดยิงไม่หยุดถูกแทนที่ด้วยการยืนหยัดและสู้ ซึ่งนำไปสู่ชุดเครื่องมือและรูปแบบการเล่นแบบใหม่ทั้งหมด หัวใจสำคัญของ loop ใหม่นี้ก็คือ Shield Saw อาวุธใหม่ชิ้นสำคัญของ Doom Slayer ซึ่งทำหน้าที่เป็นทั้งเกราะป้องกันและอาวุธสังหาร ผู้เล่นสามารถใช้มันในการบล็อกและปัดป้องการโจมตี ซึ่งเป็นกลไกหลักของการต่อสู้ แต่ในสไตล์ Doom แท้ๆ Shield Saw ก็ยังคงเป็นอาวุธที่โจมตีรุนแรง ตั้งแต่การขว้างใส่ศัตรูด้วยคมเลื่อย ไปจนถึง Shield Blast ที่พุ่งเข้าหาศัตรูจากระยะไกล พร้อมโจมตีระยะประชิดอย่างรุนแรงกลไกเหล่านี้ไม่ใช่แค่ทางเลือก แต่บ่อยครั้งคือสิ่งที่จำเป็นในการเอาตัวรอด นอกจาก Shield Saw เกมยังเพิ่มอาวุธประชิดรูปแบบใหม่ เช่นลูกตุ้มเหล็ก ซึ่งช่วยเพิ่มมิติให้ combat มากขึ้น Doom ขึ้นชื่อเรื่องการบังคับให้ผู้เล่นต้องใช้เครื่องมือทั้งหมดอย่างเหมาะสม และการนำเอาอาวุธประชิดเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของระบบหลักก็ทำให้ The Dark Ages รู้สึกแตกต่าง พร้อมทั้งสอดคล้องกับโทน sci-fi ยุคกลางที่ดิบเถื่อน และมีความเป็นปฐมกาลมากขึ้น แต่แน่นอนว่า Doom จะขาดปืนไปไม่ได้ที่ใน The Dark Ages ก็มาพร้อมคลังอาวุธที่ยอดเยี่ยม ตั้งแต่ Combat Shotgun อันเป็นตำนานไปจนถึง Skull Crusher ที่โอเวอร์แล้วก็โหดสมชื่อ ทุกอาวุธโดดเด่นทั้งด้านดีไซน์ ภาพ เสียง และแรงถีบที่หนักแน่นทุกครั้งที่ลั่นไก เช่นเดียวกับภาคก่อนๆ เกมออกแบบศัตรูมาเพื่อบังคับให้ผู้เล่นต้องสลับใช้อาวุธอย่างต่อเนื่อง ปีศาจแต่ละชนิดมีจุดอ่อนและพฤติกรรมที่แตกต่างกัน บางตัวต้องใช้การ parry บางตัวต้องอาศัยการหลบหลีก หรือการเว้นระยะ และเมื่อเผชิญหน้ากับฝูงปีศาจหลากหลายชนิดพร้อมกัน การสลับอาวุธและใช้เครื่องมือทุกอย่างได้อย่างมีประสิทธิภาพ จะให้ความรู้สึกถึงความทรงพลังอย่างถึงที่สุด นอกเหนือจาก combat หลัก The Dark Ages ยังโดดเด่นด้วยฉาก set piece ขนาดใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นด่านที่ได้บังคับหุ่นยักษ์ การต่อสู้กับบอสที่ออกแบบมาอย่างอลังการ หรือเหตุการณ์พิเศษที่ยกระดับความยิ่งใหญ่ของเกม ที่ทำให้เห็นว่า Doom ภาคนี้ยังคงทำในสิ่งที่ถนัดที่สุด ก็คือการเพิ่มความเดือดและสเกลของประสบการณ์อย่างต่อเนื่อง
The Slayer has been activated.
ด้านการนำเสนอ The Dark Ages โดดเด่นด้วยงานภาพที่ตระการตา ภาพรวมงานศิลป์มาในโทนแฟนตาซียุคกลางผสานเอกลักษณ์ของ Doom แบบคลาสสิก ตั้งแต่ปราสาทไปจนถึงนรก พร้อมฉากยิ่งใหญ่สุดอลังการ สภาพแวดล้อมที่มีรายละเอียดสูง ใช้เทคโนโลยี Ray Tracing เพื่อทำให้แสงและเงาสมจริงที่สุด พร้อมระบบทำลายร่างปีศาจที่พัฒนาขึ้น ให้เอฟเฟกต์เลือดและอนุภาคต่างๆ ดูรุนแรงสะใจ และทั้งหมดยังรันได้ลื่นที่ frame rate สูง ที่ก็ถือว่าบนคอนโซลทำได้ดีอยู่ที่ หกสิบ fps ที่ค่อนข้างนิ่ง ส่วนด้านเสียงก็ไม่แพ้งานภาพ อาวุธทุกชนิดให้ความรู้สึกหนักแน่นทรงพลัง จากการออกแบบเสียงที่ยอดเยี่ยม แม้ซาวด์แทร็กโดยรวมจะได้เห็นความหลากหลาย แต่หลายคนอาจจะมองว่ายังไม่ได้เด่นเท่าภาคก่อนๆ แต่ก็มีเพลงที่ติดหูอยู่หลายแทร็ก ขณะที่ Sound Effect ก็ยังคงทำออกมาได้ยอดเยี่ยม ช่วยเพิ่มความมันเข้ากับการต่อสู้อันดิบเถื่อนได้อย่างสุดยอด ท้ายที่สุด Doom The Dark Ages คือผลงานที่ยอดเยี่ยมอย่างแท้จริง ทีมงานกล้าลองสิ่งใหม่ ภายใต้กรอบเดิมของ Doom และทำได้สำเร็จที่แตกต่างจากภาคก่อนอย่างชัดเจน แต่ก็ยังคงแก่นแท้ของซีรีส์ไว้อย่างครบถ้วน พร้อมยกระดับการเล่าเรื่องให้เด่นชัดผ่าน cutscene และบทสนทนา gameplay ที่อัดแน่นไปด้วยอะดรีนาลีนในแบบที่มีเพียง Doom เท่านั้นที่ทำได้ ที่ยังคงดุดัน แต่เปลี่ยนให้ยืนหยัดและต่อสู้อย่างเป็นระบบมากขึ้นผ่านงานภาพและเสียงที่สวยงามสะใจ ที่ id Software ก็พิสูจน์ตัวเองอีกครั้ง ว่าเขาเข้าใจแฟรนไชส์นี้อย่างลึกซึ้ง เพราะ The Dark Ages สามารถมอบประสบการณ์ Doom ที่แตกต่าง สดใหม่และยิ่งใหญ่ โดยยังคงความเดือด เถื่อน และพลังของ Doom Slayer เอาไว้อย่างเต็มเปี่ยม และนี่ก็คือคะแนนรีวิวจากหลายสำนัก สุดท้ายก็อยู่ที่คุณว่าจะเล่นหรือไม่เล่น คิดเห็นอย่างไรกับ Doom The Dark Ages พูดคุยกันได้ในคอมเมนต์นะครับ และอย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามเรื่องราวในวงการเกมหรือกดสมัครสมาชิก เพื่อรับสิทธิพิเศษต่างๆ มากมายได้ที่นี่ Console Gamer Station ขอบคุณครับ